ถูกใจใช่เลย ปืนใหญ่วางหัวหอกแม็กซิกัน หนึ่งในเป้าหมายกองหน้าคนใหม่ อาร์เซนอลเป็นหนึ่งสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญากับซานติอาโก กิมิเนส กองหน้าของเฟเยนูร์ รอตเทอร์ดัม แห่งเอเรดิวิซี เนเธอร์แลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ยูเวนตุส และแอตเลติโกมาดริดก็อยากได้หัวหอกทีมชาติเม็กซิโกวัย 23 ปีเช่นกัน โดยตามรายงานของเรคคอร์ด สื่อจากโปรตุเกสระบุว่า กิมิเนสตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายออกจากเฟเยนูร์เมื่อจบฤดูกาล เชื่อกันว่าเฟเยนูร์ก็พร้อมขายเขาในราคาที่เหมาะสม แต่ดาวยิงจังโก้เอนเอียงไปทางลาลีกาสเปน เพราะเขารู้สึกว่ามันจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของตัวเองมากกว่า กิมิเนสโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับเฟเยนูร์นับตั้งแต่ย้ายมาจากครูซอาซูลในปี 2022 โดยทำไปแล้ว 47 ประตู และอีก 9 แอสซิสต์จากการลงเล่น 84 นัดรวมทุกรายการ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ